นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพแก่พระอาจารย์มหาสมโภชสุเมโธ และพระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย เชิญโยมนั่งตามสบาย วันนี้ก็ถึง วาระของอาตมาที่จะได้มา ปรารภธรรมะ ตามที่ เราท่านทั้งหลายได้ ทราบ ว่าการที่เรา ได้ประพฤติ ตามคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนั้น ย่อมทำให้ ชีวิตของเรานั้นได้ประสบพบเจอแต่ความสุข การที่เราจะประสบพบเจอกับความสุข มันไม่ได้เกิดจากการ อ้อนวอน ขอพร จากสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นจาก การกระทำของเรา ที่มีการงดเว้นจาก อกุศล ตามที่พระพุทธองค์ได้ บอกเอาไว้ แต่ในที่นี้ มี คนส่วนมาก เชื่อว่าการที่เรานั้น ประสบความสำเร็จ หรือว่ามีชีวิตที่ดีขึ้น มันเกิดจาก การที่เรา อ้อนวอน ดลบันดาลขอพรต่างๆถ้าตามในหลักความเชื่อของ เราท่านทั้งหลายที่เราได้เห็น บางคนก็ชอบ สิ่ง ที่ เขาเรียกว่ามูเตลู สายมูสายมูอย่างเงี้ยพวก เครื่องรางของขลัง สิ่งต่างๆที่เราเห็นนะคุณโยมเขาเรียกว่าสายมูนะ บางคนก็ ชอบอ้อนวอน เทพเจ้า ให้ มี คนมารัก ให้มีคนเมตตา บางท่านก็ ขอ กับเทพเจ้า ว่าให้ข้าพเจ้า ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานต่างๆนะ และสุดท้ายก็ไปบนบานศาลกล่าว กับเทพเจ้าว่า ขอให้ ข้าพเจ้า จงเป็นผู้มีความสุข คุณโยมมีความเห็นว่ายังไงบ้าง แต่โดยความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นนะ ตามที่เราขอ จริงไหม อันนั้นมันเป็นเหตุคุณโยม เป็นเหตุหรือว่าเป็นความเชื่อต่างๆ ที่ มีมาตั้งแต่ ในสมัย พุทธกาลแล้ว แต่โดยความเป็นจริงแล้วในตามหลักของทางพุทธ เรามาดูใน เรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ที่เราเรียกว่าของขลัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าเป็นของขลังเนี่ยคุณโยม ถ้าพูดแบบเป็นกลางๆก็จะบอกว่า สิ่งเนี้ย เป็นที่พึ่งทางใจ ถูกไหมคุณโยม ในที่นี้ก็มีหลายแบบนะมีทั้ง พระ พิฆเนศนะ มี พระพรหม นะ เป็นต้นนะคุณโยม แต่ ในทาง พระพุทธหรือว่าทางพุทธนะคุณโยม ก็จะมี เหรียญ ที่เป็นพระพุทธรูป หรือว่าเป็นพระสงฆ์ผู้ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ถามว่า เป็นที่พึ่งให้กับเราได้ไหมคุณโยม เรามองแบบกลางๆคุณโยม มันก็พึ่งได้นะ มันก็พึ่งได้นะ แต่เวลาคุณโยมไปได้ สิ่งนั้นจากใครเนี่ย หรือว่าได้จากพระรูปไหนเนี่ย เขาก็จะบอกให้เราว่าให้เราตั้งตนอยู่ใน ศีลธรรมคุณงามความดีถูกไหม เพราะว่าโดยตามลำพังแล้วเนี่ย ไอ้สิ่งที่เราเห็นนะคุณโยม บางคนห้อยไปนะ ลดความก็มี ไม่เป็นไร อ่ะถูกไหม ไม่เป็นไรนะ โอ้ยมันช่างน่าอัศจรรย์ใจจริงๆมันเหมือนเกิดปาฏิหาริย์ ถูกไหมคุณโยม แต่ถ้าเรามองในเรื่องของธรรมะ บุคคลผู้นั้นนะยังไม่ถึง ข่าวนะ ยังไม่ถึง คาดนะ ก็คือยังไม่ถึงกรรมที่เขาได้ทำเอาไว้ แต่ถ้า ถึง เหตุนั้นเมื่อไหร่คุณโยม สิ่งที่เราเรียกว่าเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ คุณโยมคิดว่าจะช่วยเราได้ไหม มันก็ช่วยไม่ได้ถูกไหมเพราะมันเป็นไปตามอำนาจ ของกรรมนะคุณโยมแต่โดย ส่วนมากแล้วเรามีความเห็นที่เป็นแบบนั้นพอเรา เห็นในสิ่งหนึ่งเนี้ยคุณโยม คนก็จะมองว่า มันเป็นอภินิหาร แต่จริงแล้วมันเป็นเรื่องของกรรมนะคุณโยม ในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่า เครื่องรางของขลัง ตามที่ เราได้สรรหา มาเพื่อเป็นที่พึ่งในทางจิตใจของเรา ส่วนอย่างที่สอง เราไปกราบ ขอพรเทพเจ้า เพื่อ ให้ข้าพเจ้าได้ พบกับคนรักหรือว่าคู่รัก ในสมัยนี้ก็ยังมีอยู่นะ แต่ในทางพุทธศาสนานะคุณโยมบอกว่าเหตุ ที่จะทำให้คนมาเจอกันเนี่ยคุณโยม หรือว่ามารักกัน มันต้องมี เหตุที่มาก่อนหน้านี้ก็คือเคยได้ทำได้ร่วมสร้างกุศล ด้วยกันมาคุณโยม มันถึงทำให้เราได้เจอกัน แล้วก็อย่างที่สองก็คือ เหตุปัจจุบันคุณโยม คุณโยมได้สร้าง กรรมต่อกันหรือเปล่า กรรมที่เป็นกรรมดี ที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อกูลซึ่งกันและกัน บางคนไปอ้อนวอนขอพรนะคุณโยมขอให้ ความรักของข้าพเจ้านั้น ได้สุขสมหวังคุณโยม แล้วเป็นไงคุณโยม มันก็ไม่เป็นความจริงเนี่ยถูกไหมเพราะว่าเราไม่เคยปฏิบัติสามีไม่เคยปฏิบัติภรรยาเลย แล้วคุณจะ เอา ตรงไหนมามีความสุข จริงไหม งั้นมันเป็นอย่างนี้นะคุณโยมถ้าเรามองในเรื่องของหลักธรรม เราไม่เคย เอาอกเอาใจสามีภรรยาเลยคุณโยมไม่เคยสร้างบุญสร้างกุศลต่อกันเมื่อได้เจอ หรือว่าได้พบกันแล้วเนี่ยจริงไหมคุณโยม มันก็ ไม่สุขสมหวังตามที่เราได้ ปรารถนาเอาไว้ นะ ใน อย่างที่สอง ส่วนอย่างที่สามคุณโยมขอให้ กิจการงานของข้าพเจ้านั้น ประสบความสำเร็จ ไปเที่ยว ขอพรทุกที่เลยนะคุณโยม ที่ไหนที่จะเป็นที่พึ่งเราได้คุณโยม เราไปทุกที่ถูกไหมแม้จะไกลแค่ไหนก็ไปอ่ะมีคนมาบอกเล่าให้เราฟัง ว่าที่เนี่ย ศักดิ์สิทธิ์ ขออะไรก็ประสบความสำเร็จ เราก็ดันด้นไปนะคุณโยมหมดเท่าไหร่ก็ยอมอ่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยตามหลักธรรมของทางพุทธศาสนาคุณโยม ก็ จะบอกว่าให้ เรานั้น มี ฉันทะ วิริยะจิตตวิมังสา การงานของเรามันจะประสบความสำเร็จได้มันต้องมีความชอบ ไหมคุณโยมมันต้องมีความชอบในสิ่งนั้นๆอย่างเช่นเราชอบ ทำรถมอเตอร์ไซค์ ว่าเราชอบค้าขาย มันก็ต้องเกิดจากความชอบก่อนถูกไหมคุณโยม แล้วทีนี้ก็ต้องมีความเพียรด้วยคุณโยม ไม่ใช่ทำแป๊บๆแล้วก็เลิก ถูกไหม แล้วต้องมีใจจดใจจ่ออยู่กับสิ่งที่เราทำด้วย แล้วก็ต้องมีปัญญาเข้าไปประกอบด้วย การงานมันจะถึง ประสบความสำเร็จ ตามที่เราได้หวัง ขอล้านให้ได้ล้านคุณโยมแต่ถ้าวันนี้เรายังนอนหลับไม่ตื่นอยู่ คุณโยมว่าจะได้ล้านไหม ถูกไหม มันเป็นอย่างนี้นะใน ตามหลักธรรมพุทธศาสนาเนาะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคุณโยม ขอให้ข้าพเจ้าได้ ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปโอเคก็ไม่เป็นไรคุณโยมก็เป็นการขอพรที่ทุกคนนั้นปรารถนาแล้วทุกคนก็อยากมีเงินมีทองอยากมีความสุขมีความร่ำรวยใน ฐานะต่างๆตามที่เรา สามารถที่จะทำได้ แต่ ถ้าเรามองในมุมของธรรมะถูกไหมคุณโยม ถ้าเราไม่ขยันหาไม่รักษาทรัพย์ ไม่คบเพื่อนที่ดี ไม่ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงคุณโยมว่าเราจะรวยไหมล่ะ มันก็เป็นไปไม่ได้อ่ะจริงไหมจริงไหมโยมกล้า จริงป่ะ อันนี้คือเรื่องจริง แต่ว่าโดยส่วนมากแล้วอ่ะ คนก็ ไปพึ่งทางนั้นคุณโยม ไปพึ่งกับ สิ่งที่มันไม่ใช่ความจริง ไอ้ความจริงก็คืออัตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอ่ะถูกไหมคุณโยมคนเราจะ รวยหรือว่าจะประสบความสำเร็จได้ ก็ต้องเริ่มจากที่ตน เป็นผู้กระทำให้มันเกิดขึ้นจริงไหมคุณโยมไม่ได้ ไปเที่ยวขอพรตามสถานที่ต่างๆนะคุณโยมเราก็จะหมดไปกับค่ารถ <laughs> ค่าลาที่เรานั่งไปนะคุณโยมแต่ด้วยความเป็นจริงแล้วมันเป็นอย่างนั้นคุณโยม ส่วน อีกอย่างหนึ่งคุณโยม ที่ เราทุกคนท่านทั้งหลายได้ขอเลย ขอให้ข้าพเจ้า นั้น ประสบพบเจอแต่ความสุข การที่เราจะประสบพบเจอกับความสุขนั้นนะคุณโยม มันไม่ได้เกิดจากการที่ เราไป อ้อนวอน ว่าเราไปขอพรจาก ที่ที่ใด มันเกิดจาก การที่เรา ทำให้ ตัวของเรานั้นมีความสุข ในความสุขในที่นี้คุณโยมมันมองได้หลายแบบ สุขทางกายก็ดี สุขทางใจก็ดี สุขทางกายก็มีเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม เครื่องประทินผิวต่างๆนี่เป็นสุขทางกายใช่ไหมคุณโยมแต่เป็นสุขทางใจนะ สุขทางใจมีหลายแบบ สุข จากการที่เราได้ สร้างบุญ สร้างกุศลสร้างคุณงามความดี เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะ สิ่งที่มันเกิดมาจาก ภายในจิตใจของเรา คนทำจะเป็นผู้รู้ คนที่ไม่ทำจะบอกไม่ได้ ถูกไหมคุณโยม นะ ไอเราก็เที่ยวหาความสุข แต่ในความเป็นจริงแล้วคุณโยม ความสุขมันก็คือ ความสงบที่มันเกิดขึ้นภายในจิตใจของเรานั่นแหละ มันไม่ได้ว่าเป็นการที่เราไป อ้อนวอน ขอพรจากสิ่งไหนๆขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข แต่ ตัวของเราเองนั้นเนี่ยยัง ไม่ละจากบาปอกุศล คุณโยมว่าจะมีความสุขไหม มันก็สุขสุขทุกข์ทุกข์กันนะ <laughs> สุขสุขทุกข์ทุกข์ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นความสุขที่มันเป็น สิ่งของที่มัน เกิดขึ้นชั่วคราวแหละคุณโยม พอ หมดจากตรงนั้นเนี่ย ก็กลับมาทุกข์ใหม่ แต่ ถ้าโดยตาม หลักของพระพุทธศาสนา สุขอื่นยิ่งกว่า ความสงบไม่มี แม้จะเป็นแค่ ชั่วขณะหนึ่งก็ตาม เหมือนที่เราทำอยู่ทุกวันเนี่ยคุณโยม ถ้าอาตมาถามว่าคุณโยมมีความสุขไหม คุณโยมมีความสุขไหม มันจะเป็นเวลาแค่1 ชั่วโมงอ่ะคุณโยม โดยประมาณ สวดมนต์นั่งสมาธิคุณโยม อย่างวันวันหนึ่งอ่ะคุณโยม เรา เจอ อะไรที่มันไม่เหมือนกันนะถูกไหมคุณโยมแต่สิ่งที่มันเหมือนกันก็คือเวลา ไอ้เวลาเนี่ย มันจะบอกเราได้เลยว่า เวลาไหนเนี่ยเราควรที่จะทำให้ตัวเองนั้นน่ะมีความสงบ สัก15 นาทีก็ยังดี อย่างน้อยมันก็รู้สึก อิ่มเอิบภายในจิตใจถูกไหม สุขทั้งกาย แล้วก็สุขทั้ง ภายในจิตใจ ที่นำเรื่องนี้มาเล่าไม่ใช่อะไร พอดี ไปเจอโยม เขาถามว่า หลวงพี่ ไม่ชอบสายมูบ้างเหรอ สายมู เราก็เข้าใจว่ามันเป็นแค่เปลือก มันเป็นแค่เปลือกนอก ที่จะทำให้เราได้เจอแก่น ถูกไหมคุณโยมเพราะอะไร เพราะว่ามันเข้าถึงง่าย ก็เหมือนอย่างเราท่านทั้งหลายเวลาเราเห็นผลไม้ที่มันสวยๆหรือว่าเห็นอะไรที่มันสวยๆถ้ามันที่มันเป็นรูปลักษณ์ภายนอก คุณโยมจะเดินเข้าไปหาก่อนไหม เฮ้ย ผลไม้ลูกนี้สวยจังเลย เราก็ต้องเดินเข้าไปหาก่อนถูกไหม แต่พอเดินเข้าไป ดู เดินเข้าไปชิมอย่างเงี้ยคุณโยมโอ้อย่างเช่นมะม่วงเนี่ยคุณโยม บางทีที่มันสวยเนี่ย คือมันบ่มอ่ะ มันไม่ได้ สุกตามธรรมชาติถูกไหม พอเราชิมเข้าไปโอ้โห มันเปรี้ยว ถูกไหม เช่นเดียวกันคุณโยม การที่เราจะเข้าถึงแก่นเนี่ยคุณโยม มันต้องเจอเปลือกก่อน มันก็ต้องกระเตาะเปลือกก่อน พอ ผ่านเปลือกไปแล้ว มาเจอกระพี้อีกคุณโยม พอเจอกระพี้ ถึงจะเจอแก่นถูกไหม แก่นก็คือคำสอน ที่เราควรประพฤติปฏิบัติตามคุณโยมถามว่ามันต่อเกี่ยวเนื่องกันไหม ว่าการที่เรา ได้ กราบอ้อนวอน ขอพรว่าดลบันดาล มันก็เป็นข้อเนื่องกันแหละคุณโยมเพราะว่าโดย ตามที่เราเห็นในโลกของปัจจุบันนะคุณโยม ทุกๆวัดนะเขาจะมี เทวรูป ถูกไหม มีเทวรูป มี อะไรที่มันศักดิ์สิทธิ์น่ะคุณโยม <laughs> อย่างที่บอกไงคุณโยม ทำไมตั้งข้างนอกวัดไม่ได้ล่ะ ถ้าตั้งข้างนอกวัดคุณโยมว่ามีคนกราบไหม จริงไหม ให้คุณโยม ลองคิดดูนะ พอเราคิดแล้วมันเกิดปัญญาคุณโยม ว่าไอ้สิ่งต่างๆที่เรา ทำนี่มันเกิดขึ้นนะมันไม่ได้เกิดจากการที่เรา อ้อนวอนดลบันดาลถูกไหม มันเกิดจากการที่เราทำ พอเราเข้าไปรู้จักเปลือกมัน เปลือก ก็ทำให้เราได้เข้าไปรู้จักกับกะพี้ พอได้เห็นกะพี้มันทำให้เราได้หึงแก่นคุณโยมถ้าเรามองแบบเป็นกลางๆนะแต่ถ้าเรามองแบบโดยทางที่ ตรงเลยคุณโยม โดยที่ไม่สนในส่วนของทางโลก มุ่งเน้นแต่ทางธรรมะอย่างเดียวคุณโยม มันจะทำให้ เรา มองไม่เห็นอย่างอื่น ถูกไหมคุณโยม พอมองไม่เห็นอย่างอื่นเราจะเกิดความ ยึดมั่นถือมั่น ว่า ไอ้สิ่งที่เราทำอยู่ มันคือสิ่งที่ ดีแล้ว พอมันดีแล้วเนี่ยมันจะไม่มองเห็นถึง ส่วนต่างๆของ ทางอื่น ถูกไหมคุณโยม อย่างเช่น เรา ไปเจอคนที่ รู้สึกว่ามี ความที่ ยึดมั่นในคุณงามความดี แต่ เวลาเมื่อเห็นผู้อื่น ทำ สิ่งที่ไม่ดี เราก็ไปติเตียนเขา อย่างนี้เขาเรียกว่าติดดีคุณโยม พอมันติดดี มันจะไม่เห็น สิ่งที่ บุคคลอื่น ได้ทำ มันเลยกลายเป็น อุปทานไป กลายเป็นความยึดมั่นถือมั่น แล้วพอ เรา ได้เจอ อย่างที่บอกคุณโยม มันทำให้จิตใจเราขุ่นหมองไหมคุณโยม ถูกไหมเฮ้ยไปเจอคนทำไม่ดี <laughs> ไอ้เราเป็นคนทำดีถูกไหมไปเจอคนทำไม่ดี กลายเป็นใครทุกข์ล่ะคุณโยมทีนี้ <laughs> ให้มันไม่เป็นอย่างใจเราอ่ะ ทำไมไม่ ตั้งหน้าตั้งตาทำความดีล่ะ ถูกไหม อย่างที่บอกคุณโยม ที่ได้นำเรื่องนี้มาเล่าไงคุณโยม ที่เป็นการอ้อนวอน เพื่อให้เราเนี่ยได้เกิดปัญญา เพื่อที่จะคลายความยึดมั่นถือมั่นของเรา และการที่เราไปติดความดีคุณโยม มันจะทำให้เราไม่มองเห็นความดีของผู้อื่น พอเรามองไม่เห็นความดีของผู้อื่นปุ๊บ เราจะคิดว่า ตัวเองเนี่ยดีอยู่คนเดียว บนโลกใบนี้ แล้วมันเป็นความจริงไหม มันไม่เป็นความจริงคุณโยม ตามที่พระพุทธองค์บอกนี่แหละว่า ไม่ควรยึดมั่น ถือมั่นใน ธรรมทั้งปวง อย่างที่บอกคุณโยม การที่เราจะศรัทธาอะไร มันต้อง ประกอบด้วยปัญญา ประกอบด้วยปัญญาในที่นี้ก็คือตามที่อาตมาได้เล่าให้ฟังนั่นแหละคุณโยม ถ้าเรา มีของขลัง แต่ถ้าเราไม่ประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม สิ่งนั้นก็จะไม่คุ้มครองเราแน่นอน ถ้าเรา อยาก มี คนที่รัก เราก็ต้องสร้างเหตุขึ้นมาคุณโยม ก็ต้องทำดี มีการซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันมีความ ข่มใจ มีความอดทน มี ความเสียสละ มีปัญญาเสมอกันคุณโยมคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันความรักก็จะสามารถที่จะ อยู่รอด เป็น ไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเหมือนกับที่คนโบราณเขา ได้กล่าวเอาไว้คุณโยมถูกไหม มันต้องสร้างนะต้องสร้างเหตุนะมันถึงจะ ได้รับผล แล้วการที่เรา จะมี ความสำเร็จ ในการงานหรือว่าหน้าที่ต่างๆก็ต้องมี ความชอบมีความเพียร มี ใจจดจ่อ มีปัญญาเข้าไปประกอบ ความสำเร็จนั้นก็จะ สำเร็จได้ตามที่เราได้ทำ ถ้าเราอยากมีความสุขคุณโยม เราก็ต้องทำ โดยการที่เรา ให้ทานก็ดีคุณโยม รักษาศีลเนี่ย เจริญภาวนาคุณโยม ก็ทำให้เรามีทั้ง ความสุขที่มันเกิดจากภายนอก แล้วก็เกิดจากภายใน แบบนี้นะคุณโยมไม่ได้เกิดจากการที่เรา เชื่อใน สิ่งที่ ไม่ควรเชื่อคุณโยมการที่เราเป็นชาวพุทธ ก็ควรที่จะศึกษาให้มัน เกิดปัญญาคุณโยม พอมันเกิดปัญญาเราก็จะมองว่าสิ่งต่างๆมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นแหละคุณโยมต่อให้เรา หมดลมหายใจไป มันก็ตั้งอยู่อย่างนั้นแต่เรา ทุกคนท่านทั้งหลายเนี่ย ถือว่าเป็นผู้โชคดี ที่ได้เกิดมาเป็นชาวพุทธ พบพระพุทธศาสนาอาตมาก็ ขอฝากไว้สำหรับธรรมะในค่ำคืนวันนี้ ด้วยอานุภาพแห่ง คุณ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จง ดลบันดาลให้คุณโยมนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ คิดสิ่งใดก็ขอให้ สำเร็จดังสิ่งที่หวัง ดังสิ่งที่คิดทุกสิ่งทุกประการ ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ